แล้วคนที่คอยปกป้องรัฐบาลที่มีความคิดบัดซบความคิดอัปยศแบบนี้เนี่ย คิดยังไงครับ ถึงไปสนับสนุนคิดยังไงถึงไปปกป้องคิดยังไงถึงไปเชียร์ เหมือนกรณี นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ต ของกัมพูชาลูกของสมเด็จฮุนเซน ประกาศว่า กัมพูชาไม่เคยที่จะยอมรับว่าเกาะกูด เป็นของไทยยังอยู่ในขั้นตอนการเจรจา แต่รัฐบาลบัดซบ อย่างพรรคเพื่อไทยไม่เคยประท้วง หรือ โต้แย้ง คำแถลง ต่อสาธารณะ ของนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเลย กลัวอะไรเขาหนักหนา เขาแถลงเขาประกาศ หนังสือพิมพ์ลงข่าวไปทั่วโลก สื่อมวลชนลงข่าวไปทั่วโลกว่านายกรัฐมนตรีกัมพูชาบอกว่าเรื่องเกาะกูดนั้น อยู่ในขั้นตอนการเจรจา ไม่ได้ยอมรับว่าเกาะกูดเป็นของไทย แต่รัฐบาล ที่มีนักการเมืองลักษณะบัดซบ กับเงียบ